ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับคนมีคมนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นร้อยปีนะครับ จัดสร้างโดยวัดฐานทหารนะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นวันนี้จะมีเล่มใหญ่ๆมานะครับ จะเริ่มจากกล่องเล็กๆก่อนนะครับ เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันเล่มนี้ อันนี้พอดีมาด้วยกัน อันนี้เป็น พยัคฆ์บารมีนะครับ เป็นลายเสือ ลายเสือเพ่นนะครับ โอเคนะ อันนี้ยังไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆได้เห็นกันนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน มีดหมอที่ ออกจากวัด ทานวัดห้วยด้วนนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ มากล่องต่อไป แล้วอ่านี่นะครับ อันนี้ซองแตก อันนี้ก็ นี่นะครับ รุ่นร้อยปี เอกลักษณ์ตรงนี้นะครับ มี การ ยิงเลเซอร์นะครับ เป็นลายหน้าเกี้ยว หรือหน้าคู่นะครับ หน้าหางโตนะครับ นะครับเล่มแรก กล่องต่อไป นี่เล่มใหญ่แล้วนะครับ เล่มใหญ่มาแล้ววันนี้ อ้าวอันนี้มีสองเล่ม ดูเล่มเล็กกันก่อน ห่อหนาเลยครับห่ออย่างดีเลย นั่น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  นี่ ทีเด็ดทีเด็ดครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้ใบห้านิ้ว ใบห้านิ้วยาวรวมประมาณเก้านิ้วเก้านิ้วครึ่งนะ รุ่นร้อยปี โรงเรียนวัดธารทหารไหมครับลายเซ็น มาดูกันโอ้นี่ใบสแตนเลสครับขาวจั๊วะขาวจั๊วะ เพื่อนดูนะครับ ลายสแตนเลสนี่ อ่าใบสแตนเลสนี่ลายจะแกะ ชัดสวยสุดเลยนะในรุ่นนี้ เลขโค้ด นะครับ ดูลักษณะงานนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ อ่าไปเล่มต่อไป เล่มนี้ใหญ่แล้วนะ อันนี้ เก้านิ้วนะครับใบเก้านิ้ว ห่อมาสองชั้นเลย ดูความใหญ่ดูความใหญ่นะครับ จากนิ้วชี้ถึงข้อพับพอดีเลยครับ ยาวรวมนี่ก็ประมาณ สิบห้า สิบหก นิ้วนะตัวนี้ โอ้โห นี่ ไงครับ ใบสแตนเลสโอ้โหเล่นไฟดีมากเลย ครับ นี่ผมชอบลายนี้นะครับหางนาคสวยเห็นไหมครับ นี่เล่มที่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวดูสแตนเลสมีโค้ดอะไรบ้าง มาดูพร้อมกัน ก็เพิ่งเพิ่งมีเล่มแรก เอาโค้ดตัวนี้จะจะอยู่ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตหยิบกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูพร้อมกัน แวบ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 เลขตัวเดียวด้วยครับเออเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า หาไฟไม่เจอนะครับอ๋อมองนี่ก็เห็นนะ โค้ดเลขสองนะครับผม โค้ดเลขสองตัวเดียว นะครับโค้ดร้อยปีอยู่ด้านบนนะครับ โอ้ใบขาววับเลย ลักษณะของการแต่งใบนะครับ จากหนาไล่ไปบาง ครับ ไม่เสียเวลาไปต่อไปต่อ กล่องนี้ก่อนกล่องนี้ เล่มใหญ่อีกแล้วนี่นี่ โอ้นี่ทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยครับนี่นี่เก้านิ้วด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ โอ้ ด้ามใหญ่มาก จะล้นมือเลยนะครับ ด้ามใหญ่มาก มาดูใบพร้อมกันนะครับตัวนี้ใบอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับเพราะว่าก็สั่งไว้หลายรุ่นครับ โอ้โหแน่นแน่น โอ้โหดำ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 อ่า นี่เรียกว่าใบเหล็กน้ำพี โอ้โหแน่นแน่น แน่นมาก ใบเหล็กน้ำพีไม่รู้โค้ดอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้ไม่เหมือนกันด้วย อันนี้อันนี้โค้ดร้อยปีอยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะมีโค้ดร้อยปีอยู่ อ่า เล่มโค้ดเล่มที่เท่าไหร่ โอ้นี่ครับเอาเป็นอันนี้เป็นตอกนะครับ นะครับเลขโค้ด อันนี้เป็น ใบเหล็กน้ำพีนะครับ ลักษณะของด้ามสัน การไล่สโลปใบ นะครับการแกะลาย ตัวนี้ตัวลายก็จะออกทองๆหน่อยนะครับ ตรงลายก็จะเหมือนลงลงสีทองมา สวยสวยมากครับเดี๋ยวมาเทียบ อ่ะเดี๋ยวค่อยเทียบดูอันต่อไปก่อนอันนี้แน่นเดี๋ยวยังไม่ปิดนะครับ นี่แพ็คมาดีมากเลยของบริของ ศูนย์พระนี้ อยากรู้ว่าศูนย์ไหนบ้างก็ทักมาถามเอานะครับผมไม่ไม่ขออนุญาตโฆษณาให้นะ มาเป็นหลอด แข็งแข็งแข็ง เราไปกันทีละหลอด แพ็คอันนี้แพ็คอย่างนี้ดีมากเลยนะครับแข็งแรงหล่น หล่นก็ไม่เสียนะครับไม่ช้ำแล้วก็การกระแทกกันการกดทับได้ดีมากโอ้ นึกถึงอะไรครับ ข้าวหลาม โอ้เป็นไงครับ ออกมาแล้วแท่งที่หนึ่ง เล่มใหญ่นะครับเล่มใหญ่นะครับมาดูกัน โอ้นี่อันนี้ห่อมาบางหน่อยเสียวจะโดนด้าม อืม ผมขออนุญาตฉีกเลย เห็นแล้ว นี่ นะครับด้ามแกะเก้านิ้วนะครับอันนี้ อันนี้ก็ถ้าที่เป็นเหล็กน้ำพีตะกี้ก็จะรู้สึกว่าจะรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นรายการสุดท้ายเลยนะครับเป็น ไฮไลท์ของของรุ่นเลย แล้วก็รายการที่ยี่สิบเอ็ดที่เป็นใบสแตนเลสนะครับ อันนี้เป็นใบอะไรมาลุ้นพร้อมกัน ผมก็จำได้จริงๆนะครับ อันนี้ด้ามสวยนะ ซองออกก่อน ลายไม้สวยมากเลยครับผมเพื่อนๆดูนะครับ ดึงแล้วอันนี้ใบ ใบเหล็กครับผมเป็นใบเหล็กน่าจะรายการที่สิบแปดมั้งครับ จำจำไม่ค่อยได้รายการอันนี้ตอกลาย จะบางกว่าสแตนเลสนิดนึง รู้สึกจะบางกว่า ใบเหล็กอาจจะเพราะแข็งกว่าหรือเปล่าด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะมีโค้ดอ๋อนี่แล้วก็ตอกเลขตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มีโค้ดมีโค้ดร้อยปีแล้วก็ จำนวนอ่าเล่มที่เท่าไหร่นะครับมี run number แน่น อันนี้ก็เดี๋ยวผมเปิดไปก่อน ไปแล้วไปแล้ว มีหมดแล้วนะครับ ก็บอกต่อไป มา รู้สึกจะหิวแล้ว มีข้าวหลาม เห็นข้าวหลามแล้วหิวแล้ว ห่อมาดีมากเลย นี่อันนี้มีสองอัน มีสองอัน นะครับ กล่องสุดท้ายแล้ว อันนี้จะกรีดยากนิดนึง พอดี ฟองน้ำบาง ใกล้ด้ามมาก เสียวจะโดนด้าม อ่ะ ดูเล่มเล็กก่อน เล่มเล็กรุ่นไหน โอ้โห แน่น ชึบ อันนี้ชโลมน้ำมันมาเยอะ นะครับ อืม อันนี้เป็นใบเหล็กนะครับ ใบเหล็ก ใบเหล็กได้ดูใน อี พี หนึ่งก็มีไปเล่มหนึ่งนะ ใบเหล็ก โค้ด โค้ดสามตัว นะครับ โค้ดร้อยปีอยู่ด้านหน้า นะครับ นาคหางโต นะครับ อ่า ไปไปต่อไปต่อเล่มสุดท้ายของวันนี้ อื้อหือ ทีเด็ดอีกแล้ว แทมแทมแทม โห นี่ลายไม้สวยคู่นี้ เหมือนเดิมนะครับ โค้ดยิงเลเซอร์ชัดๆ สวยๆ ยักษ์สวยๆ ฟึบ ใบสแตนเลสนะครับ ใบสแตนเลส พอดีเห็นภาพพอดีนะผมขอเช็ดหน่อย มีลายมือด้วย โอ้โห เช็ดแล้วขาววับเลยครับ ข้อดีใบสแตนเลสก็คือการเก็บรักษาการดูแลรักษาจะง่ายเลยนะครับ อันนี้มีโค้ดตรงนี้นะครับ แล้วเลขตรงไหนเลข เลขอันนี้มาต่ออยู่ตรงนี้ เลขสองตัวนะครับ อ่า วันนี้ก็แกะมาทั้งหมดกี่เล่มนะครับ เจ็ดเล่ม วันนี้มีเจ็ดเล่ม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะนำทั้งหมดที่ ที่ได้มาเดี๋ยวจะเอามา ให้เพื่อนๆได้ได้ดูกัน เป็น แบบทีละเล่มละเล่มเลยชัดๆเลยนะครับ ก็ขอจบ คลิป อี พี สอง นะครับ ในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ